คุณผู้ชมครับคืนนี้เวลา สี่ ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับไทยของเราเนี่ยครับมีคิวขึ้นแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาครับบนเวทีของ UNSC หรือว่าเวทีคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับที่เขาเนี่ยเตรียมจัดประชุมฉุกเฉินแบบปิดในวันนี้นั่นเองครับเพื่อตรวจสอบแล้วก็หารือสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นตามคำร้องขอของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาครับที่ไปร้องเอาไว้นะครับว่าให้เข้ามาตรวจสอบให้หน่อยเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับที่เขาเนี่ยไปร้องว่าไทยของเราเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเขาก่อนลุกลานเขาก่อนนั่นเองครับแน่นอนครับเวทีนี้มีความสำคัญอย่างมากครับและไทยของเรานะครับตัวแทนของเราเนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นข้อเท็จจริงครับแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับพร้อมที่จะเปิดหลักฐานบนเวทีดังกล่าวเช่นกันนะครับโดยคณะผู้แทนถาวรของไทยเรานั่นเองครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการส่งหนังสือออกไปแล้วนะครับสามฉบับด้วยกันนะครับโดยฉบับแรกเนี่ยเป็นหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหาของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับที่บอกว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มลุกลานเขาก่อนยิงเขาก่อนนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นคำกล่าวเท็จครับและอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็นการส่งหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไปให้กับคณะผู้แทนถาวรของสมาชิกนานาชาตินะครับทั้งหมดด้วยนั่นเองครับอีกหนึ่งฉบับนะครับเป็นการส่งหนังสือไปถึงนายอันโตนิโอกูเตเรสครับซึ่งเป็นเลขาธิการสหประชาชาติเพื่อแจ้งเหตุการณ์ที่กัมพูชานะครับละเมิดอนุสัญญาออตตาวานะครับซึ่งเป็นอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้เก็บสะสมผลิตและถ่ายโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและการทำลายทุ่นระเบิดดังกล่าวเนี่ยต่อกรณีที่ทหารไทยนะครับไปเหยียบกับระเบิดของเขานะครับทำให้เสียขาไปเมื่อวันที่ สิบหก และวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองซึ่งระเบิดดังกล่าวนะครับตรวจสอบแล้วเป็นทุ่นระเบิดวางใหม่ครับไม่ใช่ของที่หลงเหลือจากสงครามครั้งอดีตแต่อย่างใดครับทีนี้เนี่ยเรามาดูความเคลื่อนไหวจากนานาชาติกันบ้างครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยมองยังไงกันบ้างเมื่อวานนี้ก็มีฟิลิปปินส์กับจีนที่ออกมาพูดแล้ววันนี้เนี่ยเป็นคิวของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับโดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐครับออกแถลงการแสดงความกังวลต่อรายงานการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นครับโดยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับและขอเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันทีปกป้องพลเรือนและแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติในทันทีด้วยครับส่วนรัสเซียนะครับอีกหนึ่งพี่ใหญ่ที่มีความสำคัญกับภูมิภาคของเรามาอย่างช้านานนะครับออกมาแสดงความวิตกกังวลต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเหมือนกันครับเขาบอกว่าขอให้ทั้งสองประเทศเนี่ยใช้ความอดทนอดกลั้นและก็มีการจัดตั้งกลไกการเจรจาเพื่อร่วมกันแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติครับพร้อมระบุนะครับรัสเซียเนี่ยบอกว่าความขัดแย้งเรื่องดินแดนในหลายพื้นที่บนโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะที่เกิดขึ้นที่ไทยกับกัมพูชาเท่านั้นล้วนเป็นมรดกตกทอดมาจากนโยบายการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกท่ามกลางสถานการณ์โดยรวมที่กำลังเลวร้ายลงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับ ซึ่งการแสวงหาในทางแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่มีอยู่นะครับโดยมีหลักเอกภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตามจิตวิญญาณของสมาคมประชาชาติแห่งอาเซียนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแหละจึงเป็นกลไกที่สำคัญนะครับที่จะต้องดำเนินการโดยเร็วนะครับเพื่อแก้ไขข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นครับนี่ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับคืนนี้สี่ทุ่มคนไทยมีนัดกันนะครับฟังการหารือกันนะครับการแถลงข้อเท็จจริงของไทยต่อเวทีโลกครับว่าเราเนี่ยจะนำหลักฐานที่มีทั้งหมดเนี่ยไปเปิดเผยให้พวกเขารับทราบถึงความจริงว่าเป็นอย่างไรครับแล้วก็เรามาดูกันครับว่าคำตัดสินเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
โมโนแม็กซ์บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด รวมทุกแมตช์ที่คุณอยากดู พิเศษลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน แปดเก้าเก้า แล้วโทรออกวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้เท่านั้น